กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มากับผม เอ็น เจ จากช่อง The เอ็น เจ นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ในแมป All Star Tower Defense นะครับ มันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเกม All Star เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเล่นโหมด Infinite Mode กันนะครับ ในทีมของผมก็จะมี Ace Buma Light แล้วก็ Nezuko แล้วก็ผมชื่ออะไรวะ เอ่อ เออ ช่างมันเถอะครับ ไป ไปเล่นกันเลยนะครับ Infinite ถ้าผมเล่นโซโล่ก็เกิน สามสิบห้า นะครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็ สี่สิบ กว่า เพราะว่าถ้าเล่นสองคนนะครับ เรื่องมันก็จะเยอะนิดนึง มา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  จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมมาเล่นเน้น damage นะครับ เพราะเราก็จะได้ quest นะครับ แล้วเราก็ไปเอาเพชรได้จาก quest นะครับ โอเค ผมถ้าจะไม่ผิดตัวเนี้ยนะครับ มันชื่อว่ามากะมั้งครับ ถ้าผมพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะมาเอาตัว อี เอ็กซ์ พี ไปอัพให้กับมากะนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะวางเอสไว้ตรงนี้นะครับ แล้วปรับให้เป็น strongest นะครับ เลเวลหกสิบแล้วนะ อีกยี่สิบเวล wave หนึ่งก็ชิลๆหน่อยนะ ต่อจากวางเอสนะ เดี๋ยวก็วางบูมาได้นะ เลือดสองร้อยเก้าสิบสอง โอเคถ้าเล่นตานี้จบผมก็จะเลเวลสี่สิบเก้าแล้วนะครับ ถ้าเวลห้าสิบเมื่อไหร่ผมจะเอาตัวอีกตัวมาได้แล้วนะ โอเค เลือดสี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วตัวที่มาตรงนี้ก็จะถูกเอสจัดการนะ ผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ เปิดก่อนละกัน นี่นะครับ แหลกแน่เลยโอเค ถ้ามีตังค์พอจะสร้างบูมาได้แล้วก็มาสร้างตรงนี้เลยนะ สร้างตรงไหนก็ได้นะ แต่อย่าไปสร้างแถวตรงแถวนี้นะ แถวต่อสู้เนี่ย โอเค แล้วเดี๋ยวอัพบูมาหนึ่งนะครับ อัพหนึ่งแล้วก็อัพเอสหนึ่งนะครับ แล้วก็รอจน wave ประมาณ เจ็ดแปด wave นะครับ เพราะอยู่ประมาณนี้ได้ประมาณนั้นเลยนะ อยู่ได้ เจ็ดแปด wave เลยนะสองตัวเนี้ยอยู่ได้ เจ็ดแปด wave เลยนะ สี่สิบหก โอเค โอเคอัพบูมาหนึ่งเลยครับ แล้วไปอัพเอสนะ โอเค ผมไม่ได้เอาแนวหน้ามานะ เพราะว่าผมต้องเอามากะมานะ เลเวลห้าสิบ ถ้าผมเปิดแล้วผมก็จะเอาเอาไม้เข้าทีมนะครับ อืม พอฟูมาแล้วนะ ผมก็เพิ่งได้มากะมาเมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องวางตรงไหนนะ อืม น่าจะวางประมาณแถวนี้ก็ได้นะ ได้หมด ต้องวางแนวหน้าครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาตัวแนวหน้ามาด้วย มา มามาวางตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้เดี๋ยว โอเคนะครับ ปรับให้มันสตองเกตนะ เหมือนโทกะนั่นแหละ ก็จะตีติดเลือดนะ เป็น เอ โอ อี ด้วย ตีติดเลือด แล้วเด็กก็ตาย อืม เดี๋ยววางตรงนี้สักตัวนะครับ เอาสตองเกตเหมือนเดิมเลยนะครับ จะมาเก็บตัว เอ็กซ์ พี เพื่อไปอัพมากะนะครับ ให้มันเวลแปดสิบ ไม่ก็สี่สิบกว่าๆก็ได้นะ โอเค อัพบูมาครับเกมนี้เขากลัวลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวนี้เกมอนิเมะเขาจะเปลี่ยนชื่อตัวละคร ชื่อพลังอะไร ไม่เหมือนในการ์ตูนแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ เหมือนชิโนบิไลท์นะ เกมนี้ก็เปลี่ยนหมดเลยนะ เอสก็กลายเป็นสเปซนะ <laughs> โอเค อัพหนึ่ง ติด powerful ได้นะ นี่ยังอัพไม่ได้ เก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะ อัพได้สองขั้นนะ นี่ รอตังค์ ตัวโคนมาแล้ว อืม โอเค อัพหนึ่งครับ ตีแปดสิบ ตีรอบเดียวก็ตายนะ สามจุดห้าวินะ ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามากะดีกว่าโทกะนะ มันก็จริงครับ ถึงมันจะตีช้ากว่านะ แต่มันตีเป็น เอ โอ อี นะ ก็เลยดีกว่า พันห้า ถ้าตัวบินมาก็ค่อยอัพเอสก็ได้นะ ตอนนี้ก็อัพบูมากับพวกมากะก่อนนะ เราตัวบินมาก่อน เอ่อ ตอนนี้น่าจะประมาณเวฟ สามสิบห้าอัพนะครับ ประมาณนั้นเลย อันนี้คือหมู่บ้านโคโนฮะนะครับ ในเรื่องนารูโตะนะครับ ที่ผมจำได้นะ ก็ไม่ได้ดูมานานแล้วนะครับ นารูโตะ โคนมา โอเค สามพัน รอนะ อีกห้าร้อย เดี๋ยวนี้ผมก็จะลงแต่ all star ไม่ก็คิงพีทประมาณนั้นนะครับ ไม่มีด่านเล่นแล้ว เล่นเป็นแค่สองเกม สองด่านนี้แหละครับ เดี๋ยวนี้ก็ผมก็เล่นแค่สองด่านนี้นะ เพราะไม่มีด่านเล่นนะครับ ก็ต้องให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นนะครับ ว่าอยากให้ผมเล่นด่านอะไรนะ สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะ สตองเกตแล้วนะครับ เอ่ม สร้างบูมาอีกสักตัวแล้วอัพ โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าจะวางมากาตรงไหนอีกดี ตรงนี้ เนซึโกะวางตรงนี้นะครับ กับไลท์ เออ เนซึโกะวางตรงนี้ วางมากาแถวนี้นะครับ ตรงนี้สักตัวแล้วมากา เพื่อมันแบบมันติดเลือดไปหน่อยนะ งั้นมันก็จะหลุดไปโคตรเยอะเลยนะ โอเค ยังอัพไม่ได้ รอก่อน รอบูมาให้เงิน โอเค ได้แล้ว อัพตันไปเลยดีกว่า พันแปด โอเค อัพ ยังอัพไม่ได้อะ อี โอเค ตาย พันแปด โอเค ได้แล้ว นี่ โอ้โห เป็นเคียวนะ ปลาเคียว อันแรกเป็นการฟันเคียวนะ แบบนี้ ลองดูนะ นี่ ฟันแบบนี้ อันนี้เป็นการปาเลยนะ ตี สองจุดแปด วินะครับ วงก็กว้างดีนะ กว้างกว่าโทกะเยอะเลย เนี่ยครับ ปลาเขียว อ้อ อย่างเท่ โอเค เอส อัพให้ตันเลย ยังไม่ได้ ไข่อีกนิดนึง อีกสองร้อยนะ เดี๋ยวถ้าอัพเอสตรงนี้ตันก็ไปอัพบูมาเลยนะ สร้างยาวๆเลยบูมา เอสสิบสองผ่านไปแล้วนะครับ แนวหน้าก็ได้อยู่นะ มีสามตัวเนี่ย แต่หายเรียบเลย พอวางตรงนี้ปุ๊บหายเรียบ จะวางตรงนี้สักตัวแล้วกันนะ ดีไหม ยังเดี๋ยว อัพพวกบูมาก่อนนะ โอเค ตอนนี้บูมาตันสองตัวแล้วนะครับ โอเค แรกๆก็ดูแบบไม่มันเลยใช่ไหมครับ แรกๆมันก็ชิวๆนะ หลังๆผมต้องรีบกดไลค์แบบรวดเร็วเลยนะ กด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  นี่แอร์มาแล้วนะ ตอนนี้นะครับทีมผม ถ้าอยากให้ god นะครับผมขาดเออร์วินมีฮอกนะครับสองตัวนี้แหละ เอาตัวไหนมาก็ได้นะ ถ้าเออร์วินมาผมก็จะทำ damage ได้เยอะนะ ถ้ามีฮอกมาก็ดีนะครับ นี่นี่นี่ อืมอันนี้หนึ่ง ก็สร้างเอส สร้างตรงนี้อีกแล้วกัน อืม